และนี่คือความจริงในชีวิต 7 ประการที่คุณต้องรับให้ได้ และต่อไปนี้คือเรื่องราวความจริงเกี่ยวกับโลกใบนี้ ความจริง 7 ประการที่คุณต้องรับให้ได้ไม่ว่ามันจะทำใจยากแค่ไหนก็ตาม 1. คุณต้องยอมรับข้อบกพร่องและความผิดพลาดในชีวิตของตัวเองให้ได้ ถ้าคุณคิดว่าที่ผ่านมาคุณมีข้อบกพร่องที่ก่อให้เกิดเรื่องผิดพลาดในชีวิตเอาไว้ และคุณไม่กล้าที่จะเผชิญกับความจริง วิ่งหนีความผิดพลาดที่ตนเองก่อไว้ แต่เรื่องดังกล่าวก็ยังคงตามหลอกหลอน ตามกวนใจคุณอยู่ตลอดเวลา วิธีเดียวที่จะแก้ไขได้คือ คุณต้องยอมรับก่อนว่า ตนเองมีข้อบกพร่องและไม่มีใครช่วยแก้ไขให้ได้ นอกจากตัวคุณเอง เมื่อยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองได้ คุณก็จะเห็นว่าต้องแก้ไขตรงไหน และนั่นคือวิธีที่คุณจะกลับไปแก้ไขความผิดพลาดในอดีตของคุณได้ อย่าวิ่งหนีจากความจริงเพราะความจริงนั้นจะอยู่กับคุณไปจนตาย 2. ความสมบูรณ์แบบไม่มีบนโลกใบนี้ ถ้าคุณคิดว่าต้องรอให้ถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง ดังเช่นที่บางคนบอกว่ารอให้พร้อมแล้วค่อยลงมือทำในสิ่งที่อยากทำ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วไม่ต้องรอ แต่สามารถลงมือทำได้เลย เพราะถ้าคุณบอกว่าต้องรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม เวลาแบบนั้นไม่มีอยู่จริง และคุณต้องรอไปจนกระทั่งสายเกินไปที่จะเริ่มต้นได้ เวลาในชีวิตนั้นสั้นนัก โอกาสผ่านมาแล้วก็ไป ถ้าคุณยังคงรอ คุณก็จะไม่มีทางได้ฉวยโอกาสไว้กับตนเองได้เลย บางคนรอเพราะกลัวว่าจะล้มเหลว อันที่จริงแล้วความล้มเหลวคือประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่ง และถึงแม้จะล้มเหลวพวกเขาก็ได้ลงมือทำแล้ว และรู้ว่าครั้งต่อไปจะต้องแก้ไขอย่างไร ดีกว่าคนที่ไม่ลงมือทำอะไรเลยเพราะกลัวล้มเหลว 3. ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งที่เราต้องเจอในชีวิต ถ้าคุณมีชีวิตอยู่แล้วบอกว่าตนเองนั้นไม่เคยผิดพลาดหรือล้มเหลวอะไรเลย แสดงว่าทั้งชีวิตของคุณนั้นไม่เคยทำอะไรอย่างแท้จริง เพราะการมีชีวิตอยู่นั้น ความล้มเหลวหรือความผิดพลาดเป็นสิ่งที่มาคู่กัน มากหรือน้อยก็แล้วแต่สติปัญญา และประสบการณ์ของแต่ละคนว่าจะตั้งรับอย่างไร คุณอาจตัดสินใจผิดพลาด คุณอาจเลือกคู่เดทที่ไม่เหมาะสม หรือคุณอาจทำลายโอกาสเพราะความหุนหันพลันแล่นของตนเอง ทั้งหมดนี้คือสิ่งปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ต้องตีอกชกตัวไปว่าโลกซ้ำเติมฉัน เพราะเรื่องเป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่จะอยู่กับพวกเราไปในทุกช่วงวัย 4. อะไรที่แล้วไปแล้วก็ปล่อยให้มันแล้วไป หลายคนที่อยากกลับไปแก้ไขอดีตที่ผ่านไปแล้ว แต่ชีวิตมันไม่ได้มีโอกาสให้กับเราได้ขนาดนั้น ดังนั้นอะไรที่แล้วไปแล้วก็ให้มันแล้วไป ไม่มีประโยชน์ที่จะมานั่งคิดย้อนกลับไปแก้ไขอดีต เอาประสบการณ์เลวร้ายออกไปจากความทรงจำ และเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่จากความผิดพลาดในอดีต จงวางแผนที่จะเดินต่อไปข้างหน้าเท่านั้นพอ สิ่งที่คุณมีอยู่ในเวลานี้คือปัจจุบันเท่านั้น ไม่มีประโยชน์ที่จะนั่งโหยหาอดีต และกังวลต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ขอให้จงคิดถึงชีวิตในปัจจุบัน จงใช้ชีวิตในทุกวันให้เหมือนเป็นวันสุดท้ายของคุณเอง ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องเรียน ทำให้เต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะไม่เสียใจที่ยังไม่ได้ทำอะไร ถ้าคุณตายไปในวันพรุ่งนี้ จำเอาไว้เสมอว่าชีวิตคือการได้เจอสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเสมอ 6. มันมีความแตกต่างกันระหว่างคำว่าทำงานหนักและทำงานอย่างชาญฉลาด เรามักจะเจอคนที่มักพูดถึงการทำงานอย่างหนัก เกทับกันด้วยชั่วโมงการทำงานว่าใครเหนือกว่ากัน เวลาเจอคนพวกนี้แล้วคุณลองถามเขาให้ลึกถึงเนื้องานสิครับ คุณจะเห็นว่าหลายคนที่ใช้เวลาทำงานหลายชั่วโมงนั้น ต่างใช้เวลามากจนเกินไปกว่าที่งานจะเสร็จ เพราะถ้าเขาใช้เวลาทำงานด้วยความตั้งใจจริง งานจะเสร็จได้เร็วกว่าที่พวกเขาได้พูดไว้อย่างแน่นอน เมื่อคิดจะทำงานอย่างชาญฉลาด จงจัดระเบียบการทำงานของตนเอง เรียงลำดับความสำคัญเพื่อให้เป็นงานที่ใช้สมองมากกว่าใช้แรงงาน 7. คุณหาเวลาให้กับตัวเองได้เสมอถ้าคุณต้องการ ยุคสมัยนี้เรามักได้ยินคำว่า ยุ่งจนหาเวลาว่างไม่ได้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว คุณสามารถหาเวลาให้กับตัวเองได้ตลอดเวลา ถ้าคุณต้องการจริงๆ เพราะในความเป็นจริงแล้วคุณเสียเวลา1วันในชีวิตไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสียไปในหลายเรื่องทีเดียว เพราะในความเป็นจริงแล้วคุณเสียเวลา1วันในชีวิตไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสียไปในหลายเรื่อง อาทิคุณสามารถนั่งเล่นโทรศัพท์ได้นานเกือบ2ชั่วโมง แต่คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาออกกำลังกาย เพียงเท่านี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าใน1วันนั้นคุณมีเวลาเพียงพอที่จะจัดสรรให้กับตนเองเพียงแต่คุณไม่พยายามเท่านั้นเอง